Hey girl, how about you, me?
สวัสดีครับก็วันนี้ผมจะมาทำปืนใหญ่นะครับ แบบนี้ เป็นปืนใหญ่แบบง่ายๆเลยทีเดียวนะครับ แบบไม่ต้องใช้กลไกอะไรมากครับ เป็นแบบกระจอกกระจอกง่อยๆนะ น่าจะได้ผลนะครับ โอเคครับได้ผลนะครับ ก็เรามาเริ่มกันทำนะครับ อุปกรณ์ขั้นที่1ก็เครื่องยิงครับ รั้วไม้ปุ่มกด แล้วก็ถังน้ำแล้วก็ TNT นะครับ ก็ก่อนอื่นเลยต้องวางรั้วไม้เป็นแบบนี้ครับผม ลักษณะแบบนี้ จากนั้นวางเครื่องยิงนะครับผม ทำตามผมเลย ง่ายละครับผม จากนั้นเรา TNT เข้าไป เอา TNT เข้าไปใส่นะครับ เดี๋ยวก่อนใส่เราต้องวางอันนี้ด้วยนะครับ ผมเกือบลืม เพื่อที่จะให้ เครื่องยิงนี่หันรูมาด้านล่างนะครับ จากนั้นก็ไม่มีปัญหาครับ ใส่ไว้ให้หมดอันเลยนะครับ จากนั้นก็ขุดไว้2รู อันนี้ก็ไว้ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเอาถังน้ำนะครับ วางไว้ตรงนี้ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็วางปุ่มกดนะครับ ซึ่งปุ่มกดนี้ต้องกดชิปค้างไว้แล้วก็วาง ก็เรียบร้อยแล้วครับผม เป็นปืนใหญ่นะ เดี๋ยวลองทดสอบก่อนครับ โอ้แม่นครับ โดนโคตรแม่นเลยนะครับ โดนต้นไม้ไปนะ โอ้โห ครับก็สามารถติดต่อถามได้หรือว่าคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ก็ปืนใหญ่นะครับ ทำแบบง่ายๆละ ไม่ต้องยุ่งยากนะ ไปเลย นี่ โอ้โห ไม่พลาดเป้านะครับ <laughs> นี่แหละครับปืนใหญ่แล้วก็ขอจบขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็สามารถติดตามYouTube Fanpage ของผมก็ได้นะ บ๊ายบายครับ